สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Max x za นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีแอปนะครับเพิ่มความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อินเทอร์เน็ตช้านะครับหรือว่าเล่นแอปต่างๆ หรือเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับไม่ลื่นไหลนะครับ ก็วันนี้ผมมีแอปดีๆแอปหนึ่งนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆลองโหลดมาใช้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแอป แอปนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์ค้นหานะครับ ว่านะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง นะครับ มันจะขึ้นเป็นอันแรกเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Faster and Safety Internet นะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ไม่นานนะครับขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่โทรศัพท์มือถือเราด้วยนะครับ ลองโหลดมาใช้กันดูก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะครับน้อยมากนะครับ แล้วก็ลองใช้อ่าลองเปิดใช้งานแล้วก็ลองเล่นเกมหรือว่าเล่นแอปต่างๆดูนะครับว่ามันไวขึ้นไหมแต่ส่วนตัวผมลองดูแล้วนะครับมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ โอเคเราก็กดเปิดไปนะครับ แล้วก็กด get start นะครับตัวหนังสือดำๆข้างล่างนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ Done นะครับกด Done ตรงขวามือล่างนะครับ ขอบสีน้ำเงินนะครับกรอบสีน้ำเงินนะกดไปนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่า Accept นะครับตัวหนังสือสีขาวเหมือนเดิมนะครับล่างขวามือนะครับ กดไปนะครับ ทีนี้พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับเราก็กดเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยครับผม โยกสวิตช์ตัวนี้ได้เลยครับ สวิตช์ตัวนี้นะฮะ ที่ผมวงกลมให้นะครับกดโยกเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็กดตรงคำว่า install วี พี เอ็น profile นะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับกดตรงตัวหนังสือสีขาวด้านล่างนะครับขอบสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนหน้าจอลงมานะครับแล้วก็ สังเกตดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับที่เขาจะแจ้งเตือนนะครับเห็นไหมครับที่เป็นเลขหนึ่งแล้วก็ มีเลขสี่อยู่บนหัวนะครับก็คือแอปนี้นะครับมันจะช่วยทำให้อินเทอร์เน็ตของเรามันเร็วขึ้นนะครับ จากที่ผมเคยทดลองนะครับผมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับโหลดมาแล้วนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตมันไม่เร็วขึ้นหรือว่ามันช้ากว่าเดิมนะครับก็ไม่ยากนะครับก็แค่กดปิดไปนะครับกดปิดก็คือโยกตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดตัวล่างนะครับตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกไปนะครับ แค่นี้นะครับ แอปก็จะหยุดทำงานนะครับ แอปก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ หรือว่าจะถอนการติดตั้งไปก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมลองใช้แล้วนะครับ มัน โอเคนะครับ มันทำให้อินเทอร์เน็ตเรามันเร็วขึ้นจริงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองแล้วเป็นยังไงบ้างก็ ฝากคอมเมนต์บอกผมด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาแนะนำนะครับสำหรับแอปเพิ่มความเร็วของอินเทอร์เน็ตดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ